ไปกันสิอาบน้ำก่อน
สบายดีป่าลุงพบ
พ่อป้า
สองน้องมอดคือเก่าป่าลุงเอ้ย
นี่แม่ พ่อไปเด้อ
เหมือน แม่น้องเดือนตำกับปุ่นใส่ ต้นนี่กำลังกินป่าลุงเอ้ยน้องเยี่ยมเห็นยังนะหากน้องมอดน่ะไปกินเตียวมาเมื่อกี้นี่ป่าลุง เลยน้องเยี่ยมลุยกับแม่น้องเดือนซะแสบหน่อยไปกินมาแสบ
สบายดีป่าลุง
เอา มีเพลงอีก <laughs> แม่น้องเดือนนี่ยังคือสุดยอดได้นะป่าลุง
สบายดีพี่น้อง โมเมนเพลงน้องมอส
<laughs> น้องเยี่ยมไปอีกอย่าง
โฆษณา สบายดีพี่น้อง
น้องมอสก็บ่อยากกินน้ำเพราะว่ากินเตียวมาเมื่อกี้นี่ป่าลุงเอ้ย
ถ่ายรถ
เป็นไรน้องเยี่ยมรสชาติครับว่าแซ่บหลายว่ะซื้อมือแม่ของเดือนป่าลุงเอ้ยตำกับปุ้นใส่หมากเนี้ยก็ ตำกับปุ้นใส่บักแตงป่าลุง
เยี่ยมกินเหมือนแซ่บอันไหน
อืม
มีการไม่พอใจ มาเด้อคุยอยู่ล่าง
มาเด้อผู้อยู่หลัง แค่นี้เด้อ
จะไปห้องหมอท่านอยู่บ่
<laughs>
ชวนแจ๊ะกัน
แบ่งไปให้อันยังก็ แบ่งไปให้พ่อน้องมอสพ่อมาลงไงเมื่อกี้เออแบ่งมาให้แม่ แม่น้องมอสก็บ่ขึ้นมากินน้ำลงไงข้าแสบหน่อยแสบหน่อย เป็นยังไงนะ
อย่าเข้มเนาะ
อื้อหือ บ่ได้เพชรบ่ได้เพชร อ่า
คือดังดีแต่ว่า
เออ ซื้อมือแม่น้องเดือนมาลงไง เป็นไงน้องเยี่ยมแซ่บบ่
อืม
อืมน้องเยี่ยม
อืม
ตัวนี้เริ่มลอยแค้นแล้วปะลุงไง
หายังน้องวะ
มันหายัง
หาโมง
นี่หาหมูงาม
ยังมืดกันบ่มาอะไร
ๆสิเบิดอยู่บ่กาว่ะ
เบิด
เบิดแม่น้องเดือน บ่หาก็มาจะกินเตียวปะลุงไง
ตัวเด็กแค้นข้อประจำเลยนะ
<laughs> น้องเยี่ยมเอาเบิดกับแค้นข้อบุต่ำ น้องเยี่ยมเอาปะลุงไง
น้ำกันแต่ว่า
น้องมดไปกินน้ำน้องมดไม่ได้ตามพ่อ มักเล่นคือเห็นอยู่ในเฮือนนะ
อืมกระแสมักเลนนะ
น้องมอสเอ้ย
ฮะ
รักกล้องก็มีด้วยอีน้ำลายนั่นเด้อ
บ่ไม่อยากดอก
มาเต้มันยังขีดเรียน
หลักกล่อง <laughs> มาป้ากินตำ กระปุ่นป้า
ยังกัดคอเลย
กินตักกับปุ่นได้
มาป่ามา เอา
โอ้โหกินน้ำเต็
กำลังเอามากิน
อืมให้แต่พวกผู้สาวผู้กินใช่ไหม
เอา เอา
เขาว่านางงวงหรอก
แม่นเรื่องสนีแรงขนาดบ่รู้ไง
ยังกัดคอ
เอา มาฮอดมาฮอดเที่ยงมาฮอดเฮือนน้องมอสก็ยังมีผู้บ่าวมาจีบอยู่ <laughs> แม่นเดือนสิว่าอย่างไรซะ
ยอม
ยอมแม่นเดือนว่ะ
จะขึ้นเลยขึ้นมาแรงบ่พ่อบ่
คลิปนี้ แม่น้องอัน พอต้องเดินทางไปเลยนะจ๊ะ
เออผมหิวหมัก
น้องมอด
หืม
เขียนสุคลิปลงว่าคลิปนี้พ่อน้องเดือนห้ามดู
อ๋อ <laughs> จังซั่นบ่ สิเบิดอยู่บ่บัดนี้
ไม่เหลือค่ะ
ไม่เหลือว่าซ่า
ยังไม่ครึ่งท้องเลยค่ะ
ป้าตัวแม่น้องเดือนว่ายังบ่ครึ่งท้องเพิ่นว่า
อืม เยี่ยมเป็นอะไร เครื่องแรกเต็มเลย หยุดอย่าบอกหน้าว่าจะได้
หยุด อืมลมต่อไปลุงไง ลุงเพิ่นกำลัง ไปเอาดินมา ดินผมบ้านไปลุงมาใส่ เงินน้องมอสไปลุงไงกำลังเอาดินใส่ไปลุง แซ่บ แซ่บเจ้าบ่ได้ไปเล่นว่าวน้ำไอ้แหล่บ่ ฮะ เล่นบ่ คักบ่ว่าวว่าวว่าวไอ้แหล่นะ เจ้าอยากได้อยู่ซะ เจ้าคือบ่ไปกินกระปุ่นน้ำไอ้เยี่ยมบ่ หึ ลุงกำลังสับ กำลังแกะดินเอามาของเฮือนไปลุงไง กี่พุ่นกี่พุ่นน้องพี่ ไม่เขาเรือเซยไปลุงไงเอา ไม่เรือสองเส้นมาลุงไงเรือแม่นบ่มันเลย เจ้าคุณบ่ไปเล่นว่าวบ่น้องบี้ฮะ ไหนขนาด เฮ็ดเพิ่นแก่ว่านนี่ได้รถหนึ่งบ่ลุงเอ้ย แต่มื้อตื่นเช้าเพิ่นก็มาแต่เช้าพุ่นแหละปะลุง เอาลุงก็ว่าเห็นมิวไปใช่เลยซะ เมื่อไร อ๋อคือเมื่อไวแท้ ดินดากปะลุงเอ้ยตะกี้ว่าสิสั่งช่วงเขาตกน้องนะปะลุงเอ้ย ว่าสิให้เขาเอามาให้ สองโหลด เลยบัดมีเงินส่วนน่ะก็เลยบ่ได้ซะแต่เขาก็เศร้าจกน้องแล้วก็เลย ได้ขุดเองปะลุงเอ้ยเลยจ้างลุงไป เอาดินเขาเฮือนให้ปะลุง เสพหน่อยเสพหน่อยอ๋อมันควันมันควัน เสพหน่อยก็หากตื่นนอนปะลุงไงโอ้มาฮอดตื่นนอนมาก็จับเสือกว่าวเลยน้องบีนะ สบายดีปะลุงนะน้องบี เร็วสบายดีปะลุงก็จะกินนม บ่สนใจเลยปะลุงเพิ่นหากตื่นนอน แดดปะลุงไอ้มื้อนี้ ผู้บ่าวปะลุงไอ้พุ่นน่ะนั่งอยู่รถพู้ เลี้ยวเบิ่งผู้สาว
เรียกเขาก็บ่เบิ่งแล้ว
เออ
เป็นสิเช้าไว้สักคุย
แม่น้องมอดปะลุงเพิ่นแบ่งมากินอยู่หลุมนี่ปะลุงไอ้
แม่นมันก็ตัวแสบตัวแสบมันบ่กิน
บ่ขึ้นกิน แม่น ขึ้นไปผู้ที่แสบหน่อยสอ
นะพี่บอกลาพี่
แสบ คือผู้ใส่ในลูกเกิบนะ
คุณนะ ลาพุ่นบ่
ก็ตากเอาผุ่นว่า
บังเอิญข่อยพยานพุ่นจักหน่อยเนาะ
บังเอิญแบบพยันพุ่นนี่ น้องเยี่ยมเห็นยังน่ะ
ไก่ให้มาขายนะ
เบิดผู้ดีบ่นั่นน่ะ
เกียงตับ
เกี่ยงตับแม่น้องเดือนวะ
สบายดีพี่น้อง
เอาอีก <laughs> เบิดพอดีป้าเพิ่นยังขึ้นมา
เอาอีกแล้วบ่ ป้าข่อยเกิดมาลำบ่
แม่นป้าเพิ่นขึ้นมาดำเอ้ยแรกๆว่าบ่ขึ้นมา
มาลำ แม่น้องเดือนกับน้องเยี่ยมเห็ดสองคน
เบิด
เยี่ยม
ผู้อิ่มซะ
ไม่อิ่มซับน้องเยี่ยมวะ
อะไรอย่างวะ
บัดสิว่า
บัด
แม่น้องเดือนน่ะอิ่มพี่น้อง <laughs> สังเกตก้นบ่อิ่มก็คนอิ่ม
<laughs> เออ
คนอิ่มน่ะบ่ถอย
คนอิ่มน่ะบ่ถอย คนบ่อิ่มหัดถอย
อืม
ฮอนี่น้องมอสสิขอลาไปคลิปแล้วปะลุงฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องน้องมอสนี่เด้อปะลุง ตาป้อยก็คลิปหน้าปะลุงสบายดี